สวัสดีครับ ผม ADI คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า Girl in the Basement ถ้าใครพร้อมฟังสปอยแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมา มาที่ครอบครัวหนึ่ง มีด้วยกัน สี่ คน ชื่อว่าดอนคนเป็นพ่อ ลีนี่แม่ เอมี่พี่สาว และซาร่าคนเล็กสุด พวกเขากำลังกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ แต่ซาร่าอยากไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แต่พ่อของเธอไม่อนุญาตให้เธอไป ซาร่าเลยพูดว่าหนูขอแม่แล้ว แม่บอกว่าไปได้ แม่ไม่อยากขัดใจดอน เลยไม่ให้เธอไป บอกให้เชื่อฟังพ่อทำให้ซาร่าโมโหมาก แล้วเดินขึ้นห้องไป แต่ความจริงเธอแอบออกมาข้างนอก แฟนของเธอมารอรับ เขาชื่อว่าคิด แล้วทั้งสองก็ไปงานปาร์ตี้กัน พ่อกับแม่ขึ้นมาดูซาร่าตะโกนเรียกให้เธอเปิดประตู แต่ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ พ่อเลยเอากุญแจสำรองมาเปิด พอเข้ามาซาร่าไม่อยู่ในห้องแล้ว เขาถึงกับเซ็ง ด้านซาร่ากำลังปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน พวกเขาเลยหาที่ส่วนตัวคุยกัน คิดร้องเพลงที่เขาแต่งขึ้นเองให้ซาร่าฟัง ทั้งสองรักกันมากครับ เรามีอะไรกัน วันต่อมาพ่อของซาร่ามานั่งรอหน้าบ้าน ก็พบแฟนของเธอมาส่ง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจ เขาถามซาร่าผู้ชายคนนั้นแฟนเธอหรอ ซาร่าตอบไปว่ามันไม่ใช่เรื่องของพ่อทำให้เขาไม่พอใจ แต่แม่เข้ามาห้ามไว้ซะก่อน ซาร่าเลยเดินหนีขึ้นห้องไป ต่อมาเอมี่พี่สาวของเธอเข้ามาหา แล้วถามว่าโอเคไหม ระหว่างที่ทั้งสองคุยกัน แม่เปิดประตูเข้ามา แล้วบอกว่าลูกถูกกักบริเวณหนึ่งสัปดาห์ ซาร่าได้ยินแบบนั้นเธอไม่พอใจมาก แล้วพูดว่าถ้าครบ สิบแปด เมื่อไหร่จะไปจากที่นี่ทันที เดินทางไปเที่ยวรอบโลก ขอทำตามใจตัวเองสักครั้ง แม่และพี่สาวก็สนับสนุนไม่ได้ขัดอะไร แต่ในขณะนั้น ดอนที่อยู่ด้านนอก เขาได้ยินเรื่องที่ซาร่าพูดทั้งหมดทำให้เขาคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมา เขาเดินลงไปที่ห้องใต้ดิน แล้วผลักชั้นวางของออก ก็พบประตูเหล็ก พอเปิดเข้าไปก็เป็นห้องโล่งๆ เหมือนเขาจะคิดอะไรได้แล้ว จนมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่แม่ออกไปข้างนอก ดอนที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มแผนการ เขาบอกให้ซาร่ามาช่วยยกกล่องหน่อย เธอก็ไปช่วย ดอนพาซาร่าลงมาห้องใต้ดิน แล้วเปิดห้องลับออก ซาร่าที่เห็นแบบนั้นแปลกใจมากครับ เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีห้องนี้ด้วย ทั้งสองเอาของเข้าไปไว้ ดอนเลยถามว่าที่นี่เป็นยังไง ซาร่าบอกว่ามันโคตรแย่เลย ไม่มีแม้กระทั่งหน้าต่าง อย่างนั้นเหรอ แย่จังเลยนะ เขารีบออกไป แล้วปิดประตูขังเธอเอาไว้ ซาร่าตะโกนบอกให้เปิดเดี๋ยวนี้ แต่เขาไม่สนใจ แล้วเดินออกไป เธอเดินไปเปิดกล่องก็พบเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นทำให้เธอรู้ได้ทันทีว่าเธอถูกขังอยู่ที่นี่แล้ว ซาร่าเลยหาทางหนี เธอเห็นช่องระบายอากาศ เธอตะโกนบอกพ่อให้ปล่อยเธอไป ดอนที่ได้ยินเสียงเลยหาของมาปิดเอาไว้ เวลาต่อมาแม่และพี่สาวพยายามตามหาซาร่าโทรไปถามเพื่อนทุกคนก็ไม่มีใครเห็นซาร่าเธอเลยโทรไปแจ้งตำรวจด้านซาร่าเธอพยายามใส่รหัสเปิดประตูแต่ใส่ไม่ถูกสักทีทำให้ไฟฟ้าตัดระบบระบายอากาศหยุดทำงานจากนั้นดอนเข้ามาหาซาร่าเลยใช้จังหวะนี้หนีออกไปแต่มันมีอีกประตูหนึ่งทำให้เธอออกไปข้างนอกไม่ได้เขาเลยลากซาร่าเข้ามา เธอถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เขาตอบว่าเธอไม่เชื่อฟังฉันเองและนี่คือผลลัพธ์ที่เธอทำแล้วจัดการข่มขืนลูกของตัวเองพอทำเสร็จดอนยืนมองซาร่าอย่างไร้เยื่อใยเธอแทบไม่มีแรงยืนเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ เวลาต่อมาตำรวจมาที่บ้านเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติมเขาถามว่ามีของใช้อะไรหายไหม ดอนบอกไปว่ามีเสื้อผ้าและกระเป๋าเดินทางเธออาจไปเที่ยวรอบโลกแบบที่เธอพูดก็ได้แต่แม่ไม่ยอมเชื่ออยู่ๆซาร่าจะหายไปแบบนี้ได้ไงตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสอะไรถ้ามีอะไรจะแจ้งให้ทราบ ด้านซาร่าตอนนี้เธอไม่รู้จะทำยังไงได้แต่คิดถึงวันที่อยู่กับคิดมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ววันต่อมาคิดมาถามหาซาร่าว่าเธอเป็นยังไงบ้างดอนบอกว่าซาร่าหนีไปกับผู้ชายแล้วชื่อสตีฟเธอไม่ได้บอกนายหรอทำให้คิดอึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วยอมกลับไปซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของซาร่าดอนเลยเอาเค้กมาให้เธอเป่าและบอกให้อวยพรด้วยซาร่าไม่รู้จะทำยังไงเลยเข้ามาเป่าเค้กดอนมอบของขวัญเป็นชุดสีแดงและบอกให้เธอเอาไปใส่เธอก็ยอมทำตามดอนให้เลือกสิ่งที่ต้องการเธอเลยบอกว่าหนูอยากออกไปจากที่นี่เขาตอบว่ามันเร็วไปสำหรับสิ่งนั้นเลือกอย่างอื่นสิซาร่าเลยเลือกเอาทีวีกับนาฬิกาแทนแต่มันมีข้อแลกเปลี่ยนเขาบอกให้ซาร่าเดินมาใกล้ๆแล้วภาพก็ตัดไป ซาร่าได้แค่นาฬิกามามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเธอตอนนี้ผ่านไปไม่นานขณะที่ซาร่ากินอาหารกระป๋องเธอเห็นว่าฝาของกระป๋องมีคมอยู่เธอเลยคิดอะไรได้เธอเอาฝากระป๋องมาติดกับไม้ไว้พอดอนมาเธอก็แต่งตัวรอแต่สุดท้ายเขาก็รู้ทันแล้วลงมือทำร้ายอย่างรุนแรง วันที่สามร้อยห้าสิบสี่ตอนนี้ซาร่าท้องแก่แล้วแต่ในขณะนั้นเธอปวดท้องคลอดพอดีเธอเลยทำคลอดด้วยตัวเองจนในที่สุดลูกของเธอก็ออกมาเป็นผู้หญิงแข็งแรงดีทุกอย่างแล้วตั้งชื่อว่ามาเรีย สี่ปีผ่านไปแม่ยังคิดถึงและเป็นห่วงซาร่าอยู่เธอเสียใจมากที่ยังไม่ได้ข่าวข่าวอะไรเลยซึ่งตอนนี้มาเรียเริ่มโตแล้วอีกอย่างซาร่ากำลังตั้งท้องซาร่าเลยบอกดอนว่าขอไปอยู่ที่กว้างกว่านี้ได้ไหมเพราะเราจะอยู่ด้วยกันสามคนแล้วแต่เขาไม่สนใจอยู่ดีแล้วเดินหนีไป ดอนออกมาจากห้องใต้ดินแล้วไปนั่งกินข้าวกับพวกเธอตามปกติโดยที่ไม่มีใครสงสัย แม่บอกดอนว่าเธออยากจ้างนักสืบเอกชนเพื่อตามหาซาร่าแต่ดอนไม่เห็นด้วยเขาอ้างว่ามันมีค่าใช้จ่ายมากเกินไปทำให้แม่สงสัยว่าดอนไม่เป็นห่วงซาร่าเลยเหรอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่ว่ายังไงเธอจะตามหาซาร่าต่อไปไม่ว่าจะเสียเงินเท่าไหร่ทำให้ดอนโมโหมากแล้วเดินหนีไป เวลาต่อมาดอนเอาทีวีมาให้ ซาร่าดีใจมากครับ ทั้งสองนั่งดูทีวีด้วยกันอย่างมีความสุข เจ็ดปีผ่านไป มาเรียเริ่มโต ส่วนอีกคนเป็นผู้ชาย ชื่อว่าไมเคิล ซึ่งตอนนี้มาเรียป่วยหนักมาก ซาร่าขอให้ดอนพามาเรียไปโรงพยาบาล เพราะตอนนี้อาการเธอเริ่มหนักขึ้นทุกที แต่เขาไม่ยอมครับ บอกว่าเธอเป็นแม่ก็จัดการเองสิ แล้วเดินออกไป ซาร่าโมโหมาก วันต่อมาคริสมาหาเอมมี่พี่สาวของซาร่า เขาถามหาซาร่าว่าเป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่าตอนนี้ซาร่ายังไม่กลับบ้านมาเลย คริสเลยพูดว่าพ่อของเธอเคยบอกว่าซาร่าหนีไปกับผู้ชายชื่อสตีฟทำให้เอมมี่แปลกใจมากทำไมดอนถึงบอกคริสแบบนั้น แล้วเริ่มสงสัยพ่อตัวเอง ว่าเขาทำอะไรกับซาร่าหรือเปล่า เพราะดอนยิ่งไม่ชอบใจซาร่าอยู่ ด้านซาร่าซึ่งตอนนี้เธอตั้งท้องลูกอีกคน ซึ่งใกล้คลอดเต็มที แต่มาเรียอยากออกไปข้างนอกมาก เธออยากไปเที่ยว อยากมีเพื่อนเล่นเหมือนในทีวี ซาร่าพยายามพูดให้เธอเข้าใจ จนเธอยอมฟัง ดูเหมือนว่ามาเรียจะงอนแม่เธอนะครับ ซาร่าเลยหาวิธีเล่นกับลูกทั้งสอง โดยการผจญภัยเล็กๆ ภายในห้อง เพื่อไม่ให้พวกเขาเหงา ทำให้ทั้งสองมีความสุขมากครับ เอมมี่มาบอกแม่ของเธอเรื่องที่คริสบอก แม่ที่รู้แบบนั้นเธอไม่พอใจมาก ทำไมต้องบอกคริสแบบนั้นด้วย ทำให้พวกเขาทะเลาะกันไปมาจนพังข้าวของ เอมมี่เห็นพวงกุญแจของดอนที่ตกอยู่โซฟา เธอเลยแอบหยิบมาด้วย และลงไปสำรวจห้องใต้ดิน แต่ดอนลงมาก่อน เขาขอกุญแจคืน แล้วไล่เธอขึ้นไป ด้านซาร่าตอนนี้เธอกำลังคลอดลูกคนที่สามจนคลอดลูกออกมาได้ เขาเป็นผู้ชายตั้งชื่อว่าโทมัส ในครั้งนี้ซาร่าขอให้ดอนเอาโทมัสขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เพราะที่นี่ไม่มีพื้นที่พอ พูดเกลี้ยกล่อมอยู่นาน จนเขาใจอ่อนแล้วตอบตกลง วันต่อมามีเด็กอยู่หน้าบ้าน และข้อความที่ฝากมาจากซาร่าบอกให้ช่วยดูแลเด็กคนนี้ก่อน ตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ทำให้แม่ดีใจมากที่รู้ว่าลูกสาวยังไม่ตาย และอุ้มโทมัสเข้าบ้านไป โดยไม่ได้สังเกตว่ามีกระดาษขอความช่วยเหลือจากซาร่า ดอนที่เดินมาเห็นพอดีทำให้เขาไม่พอใจ แล้วลงไปหาซาร่าทันที ดอนขู่ไปว่าถ้าไม่อยากให้โทมัสเจ็บตัว อย่าทำแบบนี้อีก สิบสี่ ปีต่อมา ทั้งสองโตเป็นวัยรุ่นแล้ว ส่วนซาร่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่ด้วยความที่มาเรียเป็นผู้หญิง เธอลองแต่งหน้าดู ดอนที่เห็นแบบนั้นถึงกับเอ่ยปากชม ว่ามาเรียสวยจริงๆ ซาร่าไม่พอใจมาก บอกให้มาเรียถอยออกมา ซาร่าบอกดอนว่าอย่าแม่จะคิด ขอร้องอย่าแตะตัวมาเรีย สิบเจ็ด ปีต่อมา แม่ยังทำใจไม่ได้ เธอมานั่งในห้องซาร่า ส่วนโทมัสโตเป็นหนุ่มแล้ว เธอคิดถึงซาร่ามาก ได้แต่รอให้เธอกลับมา ด้านซาร่าฝนที่ตกมาอย่างหนักทำให้น้ำเซาะเพดาน พวกเขาเห็นแบบนั้นเลยหาที่มาเหยียบ แล้วเอาช้อนมาขูด จนมันทะลุขึ้นไปข้างบนได้ ซาร่าเลยเอาไฟฉายส่องขึ้นไป มีชายคนหนึ่งจูงหมามาแถวนี้พอดี เขาเห็นแสงไฟก็แปลกใจมาก แล้วรีบไปเคาะประตูเพื่อบอกพวกเขา แต่ดอนมาเปิดประตู เขาเลยบอกว่ามีแสงบางอย่างอยู่ที่สวนของคุณ ดอนได้ยินแบบนั้น เขารีบลงไปหาซาร่าทันที พอเข้ามา ดอนลงมือทำร้ายซาร่าอย่างรุนแรง เตะไปที่ท้องของเธอหลายที จนมาเรียตะโกนห้ามเอาไว้ เขาถึงได้หยุดแล้วเดินออกไป ดูเหมือนว่าครั้งนี้ซาร่าจะแทงลูกคนที่สี่ มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก ซาร่าเสียใจมากที่ปกป้องลูกของเธอไม่ได้ และเอาศพไปฝังอยู่ที่สวนหลังบ้าน เขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลย ต่อมาพวกเขาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ทั้งสองไม่อยากทนอยู่ที่นี่แล้ว เขาถามดอนว่าตอนไหนจะได้ออกไปเหมือนโทมัส ดอนตอบว่ามันขึ้นอยู่กับแม่ของลูก ถ้าเธอทำตัวดีก็ได้ออกไปเร็วขึ้น พอดอนออกไป ทั้งสองไม่พอใจซาร่ามากที่ไม่ยอมทำอะไรเลย เขาทำกับแม่เหมือนขยะ แม่ทนอยู่ได้ยังไง ทั้งสองอยากออกไปจากที่นี่มาก ซาร่าบอกไปว่าแม่ทำดีที่สุดแล้ว พวกเขาเถียงกันไปมาจนทะเลาะกัน ซาร่าถึงกับสติแตกที่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ทั้งสองที่เห็นแบบนั้นถึงกับตกใจ เพราะซาร่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เธอได้ได้คิดถึงวันที่มีความสุข ส่วนทั้งสองเอาผ้ามาห่มให้ซาร่าและช่วยกันเก็บของ พวกเขาขอโทษกันและกันที่เป็นแบบนี้จนเข้าใจกันมากขึ้น ซาร่าตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้ทั้งสองฟัง เพราะตอนนี้ทั้งสองโตมากพอแล้วที่จะรู้ความจริง ซาร่าเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง พอทั้งสองรู้ความจริงก็เสียใจมากครับ แทบไม่อยากเชื่อ แต่เรื่องทั้งหมดเป็นความจริง มาเรียเสียใจมากจนอาการหอบเธอกำเริบ ซาร่าพาเธอไปที่ช่องระบายอากาศ แล้วให้เธอหายใจลึกๆ จนอาการเริ่มดีขึ้นมา ต่อมาทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่วันนี้ดอนดูถูกซาร่าต่างๆนานาที่เธอไม่ยอมดูแลตัวเอง ไมเคิลที่โตเป็นหนุ่มแล้ว เขาได้ยินแบบนั้นไม่พอใจมากครับ เขาลุกขึ้นไปจะอัดดอนให้ได้ แต่ซาร่าห้ามเอาไว้ก่อน ดอนรู้สึกกลัวไมเคิลแล้วเดินออกไป แต่ทำโทษด้วยการตัดไฟ ต่อมาดอนถูกไล่ออกจากงานทำให้เขาไม่มีเงินจ่ายเพียงพอสำหรับสองครอบครัว เขานั่งคิดอยู่นาน แล้วตัดสินใจรมควันพวกเขาทั้งสามคน เขาเอาสายยางมาต่อกับท่อรถ แล้วยัดเข้าไปข้างใน ดอนกำลังสตาร์ทรถ แต่ในขณะนั้นโทมัสเดินเข้ามาพอดีทำให้ดอนหยุดทำเรื่องทั้งหมด แล้วทำทีชวนโทมัสคุย เพื่อไม่ให้เขาสงสัยทำให้ดอนยกเลิกแผนการนี้ไป จนเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี วันนี้มาเรียป่วยหนักมาก ทั้งสองพยายามดูแลเธอ แต่ไม่มียารักษาทำให้อาการแย่ลงไปเรื่อยๆ ด้านดอนกำลังฉลองที่โทมัสชนะการแข่งขัน จนผ่านไปหลายชั่วโมง ดอนถึงลงมาหา ซาร่าบอกกับดอนว่าเธอต้องการหมอด่วน ไม่งั้นเธอตายแน่ แต่ดอนไม่ยอมครับ เขาไม่อยากเสี่ยง ซาร่าพูดขอร้องอ้อนวอน จนสุดท้ายดอนก็ใจอ่อน แล้วตอบตกลง เขาบอกให้ไมเคิลรออยู่ที่นี่ จากนั้นรีบไปโรงพยาบาล พอมาถึงหมอก็รับไป ทั้งสองออกมารอด้านนอก หมอเอาเอกสารมาให้เซ็น เพื่อยืนยันตัวตนมาเรีย ระหว่างที่ดอนเผลอซาร่าผลักแก้วน้ำจนล้มลงทำให้เขาไปเอาใหม่ ซาร่าเลยใช้จังหวะนี้หนีออกไป แต่ดอนกำลังตามมา ซาร่าก็รีบเดินไปจนไปถึงตำรวจ แล้วขอความช่วยเหลือ ดอนที่เห็นแบบนั้นก็รีบเดินหนี แต่สุดท้ายก็ไม่รอด ถูกตำรวจจับไป ซาร่ามาเฝ้ามาเรีย จนอาการเริ่มดีขึ้นมา ด้านไมเคิลตำรวจเข้าช่วยเหลือ แล้วนำตัวออกมา ทั้งสองที่เห็นแบบนั้นก็อึ้งมากเลยครับทำอะไรไม่ถูก หลังจากนั้นพวกเขาย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ พี่น้องทั้งสามเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คริสขับรถมาหาซาร่า เขายังรักและคิดถึงเธอทำให้ทั้งสองกลับมารักกันอีกครั้ง ถึงรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง แต่เขาไม่สนใจ คนเรารักกันที่ใจ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง นี่คือสถานที่จริง ๆ ที่พวกเขาอาศัยอยู่ตลอด ยี่สิบ ปี มันไม่ได้ใหญ่โตเหมือนในหนังครับ คนเป็นพ่อคิดได้ไงกล้าทำแม้กระทั่งลูกสาวตัวเอง ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ถ้าเราอยู่ในนั้น ยี่สิบ ปีจะทนได้ไหม เป็นผมคงบ้าตายแน่ๆ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย